สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูบ้านที่กำแพงแสนนครปฐมนะคะ เปิดโซนใหม่ใกล้โรงเรียนการบินนะคะ สนามหญ้ากว้างมากๆเลยค่ะ ถนนหน้าบ้านกว้าง แปด เมตรนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ขับรถสวนกันได้สบายเลยค่ะ เนื้อที่บ้านนะคะ เริ่มต้นที่ แปดสิบ ตารางวานะคะ ภายในกว้าง หลังคาสูงโปร่งนะคะ ภายในบ้านจะมีความเย็นนะคะ ภายในบ้านนะคะ แบ่งสัดส่วนห้องมีห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอนนะคะ ที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่หาบ้านที่ภายในมีพื้นที่ห้องกว้างๆนะคะ แนะนำมาชมที่นี่นะคะ โครงการบ้านสุดคุ้มเลยค่ะ วัสดุโครงสร้างบ้านอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูเราใช้ประตูไม้สักทองสั่งตรงมาเลยนะคะ เพื่อบ้านหลังนี้นะคะ โครงการนี้เท่านั้นค่ะ ภายในนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำก็กว้างนะคะ ห้องนอนก็กว้าง ห้องครัวก็กว้างค่ะ เฟสใหม่ทำเลทองนะคะ ด้านหน้าติดถนนนะคะ หรือว่าติดน้ำสามารถเลือกได้เลยค่ะ ท่านใดมาก่อนเลือกได้ก่อนเลยนะคะ วัสดุคุณภาพที่เราใช้สร้างบ้านนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ ใกล้โรงเรียนประถมฐานบิน มัธยมฐานบิน แล้วก็โรงพยาบาลจันทรุเบกษากรมแพทย์ทหารอากาศนะคะ สนามกอล์ฟนะคะ อาคารจัดเลี้ยง สถานที่จัดเลี้ยงใหญ่ๆ อย่างแสนเมืองบุรีนะคะ ท่านใดหาบ้านที่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เชิญเลยค่ะ ที่นี่เท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อมานะคะ